โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผู้ชมนะวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะหรือว่าอาต๋องรวยไงให้ถูกหลักนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะมาลุยกันที่ Dragon Heart 2นั่นเองนะผู้ชมนะได้งบ750 บาทนั่นเองนะผู้ชมนะ ก็ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อ เหนื่อยแนะนำตัวเองแต่ละทีนี่ ใจแทบจะหลุดนะทุกคนนะล่าสุดนี้เราทำเกี่ยวกับเกมมาจอง2ไปนะผู้ชมนะวันนี้ผมก็จะพามาลุยกันที่ Dragon Heart 2นั่นเองนะผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะโอเคแค่ไหนแต่ผมอยากให้ถึงมังกรทองมากๆเลยนะทุกคนนะแต่แม่มังกรทองแม่งแทบจะ ไม่ออกมาให้เราได้เห็นกันเลยนะครับทุกคนนะโอเคครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะลองให้ไปถึงฝันหรือเปล่าไม่แน่ไม่ถึงไม่รู้ผู้ชมนะแต่แน่ๆเราอาจจะถึงมังกรแดงให้เห็นนะครับผมไป ไม่เกินเบ็ด10นะทุกคนนะมันได้แค่นี้จริงๆนะครับผม30 รอบนี้ก็300แล้วอะเบ็ดยี่มันก็น่าจะหนักเกินไปหน่อยอะไรประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้คือไม่แตกเลยไงไหลนอก ซักที ซักที หวยไอ้เขียวออกมาวะ ไอ้เขียวออกมาไอ้เขียวนี้ออกง่ายสุดนะทุกคนนะไอ้เขียวอะ อีกตัวเดียว โอเคไปถึงสีฟ้านะเราลุ้นว่าถึงตัวแดงหรือเปล่าถ้าลุ้นตัวแดงอีกผมก็ต้องไปลุ้นในตัว แดงที่จะไปถึงแม่มังกรอีกนะ ถึงไหม ถึงไอ้แดงอยู่นะ แต่ว่าไอ้แดงเนี่ยมันจะไปถึงสีทองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยมันไม่ถึงเว้ยทุกคน เนี่ยผมก็อยากให้มันถึงแบบที่แบบ ตั้งใจไว้อะแต่มันไม่ถึงนี่แหละ มันได้เต็มที่คือไอ้แดงอะ <laughs> สวย เอ๊ะได้สีฟ้าแล้วนะ สักทีดิลูก สักทีดิลูกทีเดียวทีเดียวลูกอีกทีนึง อีกทีไหมลูก อีกทีน่ะมาแล้วแม่มังกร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  เอาหน่อยลูกมังกร โอ้โหนี่มันไม่ถึงเว้ยมันไม่เคยที่จะถึงแบบให้ผมนะ โอ้โห แต่ละฟิลนะ คือมาทุกไม้อะตอนเนี้ยเกือบทุกไม้นะครับ ถึงแดงเกือบทุกไม้ตอนเนี้ย คือถ้าลุ้นนะก็คือผมต้องลุ้นให้มันติด แดงแล้วไปทองให้ได้อะเพราะว่าผมคลิปนี้พวกเนี้ยผมยังไม่ได้ ทำให้มันถึงแม่มังกรสักรอบเลยนะทุกคนนะอันนี้จริงๆผมทำแล้วแต่มันยังไม่เคยถึงเลยนะครับ เอาถึงไอ้แดงอีกทีนึง โอ้ยแดงก็ไม่ถึงนะรอบเนี้ย เอาดิเท่าแต่ว่ากำไรผมได้อยู่นะทุกคนนะกำไรตอนนี้ที่ตีไปนี้ก็ประมาณ100 200 3 4 400ได้อยู่นะกำไรตอนเนี้ย โอ้ไม่ถึงสีฟ้าด้วย โอ้ยาก ง่ายมากครับทุกคน กว่าแม่มันจะออกมาแต่ละรอบนี่ ผมจะเพิ่มเป็นเบ็ดยี่ละ ขอ เลยหน่อยแล้วกันเลยกำหนดหน่อยแล้วกันเกมนี้ เลยกำหนดหน่อยลูก สวย สวย ไอ้ฟ้าถึงมาแล้วนะ ผมยังลุ้นไอ้แดงต่อตอนเนี้ย ไอ้แดงอ่ะน่าจะถึงแดงอ่ะถึงอยู่แล้วครับตอนเนี้ย คือผมลุ้นให้แม่งถึงทองเว้ยประเด็นน่ะ อย่าบอกนะไม่ถึงอ่ะ โอ้น่าจะไม่แตกเลยไม่มีตัวแตกเลยเว้ยทุกคน ดูดิโอ้โหขนาดถึงแดงแล้วนี่มันยากมากๆครับผู้ชมจุดพีคของมันอ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้ไง โอ้โหจะทำยังไงวะเนี่ย ยากมากครับยาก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 สัสๆเลย คือแล้วตอนนี้ก็ไม่แตกด้วย กำไรผมก็เริ่มลดลงไปถ้าไม่แตกอ่ะ โอ้โห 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 โอ้โห30 รอบ คุณนึกว่าจะไม่แตกเลย สักทีดิเฮ้ยสักที ขึ้นมาสักทีดิ เอ้ย2 ตัวเน้นๆนะ โอ้โหไอ้เขียวไม่แตก โอ้โหไม่ถึงไอ้แดงอีก โอ้โหเซ็งไหวเฮียเซ็งเซ็ง เซ็งจัดเลยตอนเนี้ยบอกตรง เออ เอาหน่อยดิ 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 <sighs> ดึงลายแดงมา ไหลต่อไปอีกทีนึงอีกทีเดียวอีกที อีกที โอ้ขอแค่อีกทีเดียว ดูมันจะไหลให้ผมเอาแค่นั้นแหละทุกคน อีกแค่สี่โอ้ดูมันยังไม่มาคิดเอาดีมันยังไม่มาเลยอ่ะ โอ้แต่ผมได้กำไร1,000 กว่าแล้วนะตอนเนี้ย มายากสัสๆบอกเลย โหยากจริงนะทุกคนนะ ไอ้ดราก้อนภาคแรกอะคือผมยังมีโดดนะเว้ยแม่มังกรยังกระโดดนะเว้ยแต่ภาคนี้คือยังไม่ออกทองเลยนะ ถือว่ายากในระดับหนึ่งนะครับทุกคน มึงมาทีดิ อีกแค่สี่โหแม่งอีกแค่สี่อันน่ะ โอ้หมดแค่นี้ผมไม่พอผมพอแล้วทุกคนเท่ากับผมได้กำไรอยู่นะผมแค่ไม่อยากดันต่อเว้ยแม่งมันไม่มาครับผู้ชม เท่ากับว่าคลิปนี้ผมได้กำไรแค่1,000 กว่านะครับสำหรับช่องของอาต๋องก็ต้องขอโทษขอโพยไว้ด้วยก็คือไม่ได้ตามเป้าหมายหรือว่าไม่มังกรทองนะผมกลัวว่าถ้าผมได้ดันต่อหรือว่าได้ซื้อต่อไปก็อาจจะไม่เป็นผลดีต่อผมนั่นเองนะทุกคนนะก็โอเคครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำให้ได้แล้วกันในเรื่องของมังกรทองที่จะออกมาแล้วกันนะคุณผู้ชมนะโอเคครับผม ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามเด้อโอเคเดี๋ยวไว้เจอคลิปแก้แค้นคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ